ดีครับพี่แหนมนะฮะแล้วก็ นะครับ
สวัสดีอาจารย์ทักษิณ
ครับวันนี้เราได้ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะในส่วนของการเอาเครื่องมาติดตั้งนะอ๋อเดี๋ยวให้ลืมพี่แหนมแนะนำตัวนิดนึงวิสาหกิจอะไรแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ พี่แหนมค่ะสวัสดีค่ะ วิสาหกิจชุมชนเพ็ชรคีรีโฮมสเตย์ทุกคนอ่ะอาจารย์อีกแล้วโฮมสเตย์อีกแล้วเออน่ะมันเกี่ยวอะไรกับอ่า
ครับผม เอาโฮมสเตย์แล้วมันเกี่ยวอะไรอาตมาอ่าพี่พี่ลองอธิบายที่เกี่ยว
จริงๆเราเติบโตมาจากการรวมกลุ่มกันทำโฮมสเตย์ก่อน
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เราก็อยากทำของฝากให้นะกับนักท่องเที่ยวก็เลยเกิดแบรนด์สกินแคร์คือเพ็ชรคีรีคอสเมติกค่ะ
ครับ ครับจากปัญหาดังกล่าวนะฮะก็คือทางที่นี่นะครับอ่าก็คือขาดเครื่องมือ
อืม
เครื่องทุ่นแรงในการทำเรื่องของครีมนะฮะเราได้ทำเครื่องขึ้นมานะเครื่องกวนครีมเครื่องสำอางด้วยระบบ เอ ไอ นะฮะเรามาดูที่เป็นยังไงพี่ครับผมเชิญดูนะครับ
อ่าวันนี้เลยค่ะ
นะครับนี่คือ
วันนี้ เครื่องเป็น
เครื่องจะประกอบด้วยสองส่วนนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายเครื่องพี่แหนมดูตามเลยนะครับก็คือหนึ่งก็คือชุดเครื่องกวนชุดกวนนะฮะประกอบด้วยมอเตอร์ขนาดสองแรงม้านะครับแล้วมีตัวใบพัดขนาดห้านิ้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีตัวแฮนด์นะครับสามารถยกขึ้นยกลงหมุนพวงมาลัยรถยนต์ได้เลยนะครับเราจะแยกชุดระหว่างชุดกวนแล้วก็ชุดควบคุมการชุดควบคุมตัวนี้เราใส่ระบบด้วยระบบ เอ ไอ เข้าไปนะครับเพื่อจะดูเรื่องของการกวนนะเทคนิคการกวนต่างๆนะฮะตรงนี้นะครับประกอบด้วยจอทัชสกรีนนะครับแล้วตัวเขาเรียกว่า Drive Inverter นะครับตัวนี้ วี เอส ดี ตัวนี้เราจะไป control เรื่องของมอเตอร์ นะครับเรื่องของมอเตอร์ในการกวนนะระบบจะสั่งงานด้วยระบบทัชสกรีนนะครับ เอช เอ็ม ไอ นะฮะ การ เราจะมีปุ่ม jog นะครับปุ่ม jog นะครับ jog ก็คือการ การสั่งงานเพื่อจะ test ในการกวนแต่ละครั้งนะครับเราสามารถที่ตั้งความถี่แต่ละครั้งแต่ละครั้งได้นะครับแล้วก็กด run ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถจะกำหนดความถี่ในขณะ run ได้ นะครับสิบเฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ไปที่ห้าเฮิร์ตซ์นะ ครับห้าเฮิร์ตซ์เครื่องก็จะ down ลงมานะฮะเรื่องของการเร่งบิดได้นะครับนี่คือเทคนิคของเรานะเรื่องของระบบ เอ ไอ ข้างหลังก็คือจะเป็นเรื่องของ torque นะที่เราประมวลเรื่องของแรงบิดนะเรื่องของกระแสมันเป็นแรงบิดนะครับ นี่ผมลองดูครับ